ต่อจากนี้ความสุขจะเกิดขึ้นได้ทุกวัน นครสวรรค์เมืองที่มีความสุขซ่อนตัวอยู่เต็มไปหมด และผสานกับการใช้ชีวิตได้อย่างลงตัว สุขเต็มอิ่มกับความอร่อยที่หลากหลาย เพลิดเพลินกับแบรนด์ชั้นนำครบทุกไลฟ์สไตล์ พื้นที่ที่ทุกความสุขได้มาบรรจบกัน ที่เดียวที่เติมเต็มการใช้ชีวิตอย่างครบครัน
สุขทุกวันที่สวรรค์นคร เซ็นทรัล นครสวรรค์ พบกัน 31 มกราคมนี้